สวัสดีครับทุกท่านพบกับผม Crazy Korn นะอยู่กับเกม Darkrise เกมมือถือแนว คลาสสิกเลย นะครับดูภาพด้วย นะครับเป็นแนว action นะครับแบบ Pixel นะครับผมมาไปเล่นกันว่ามันเป็นยังไง นะครับเล่นระบบเล่นง่ายมากนะครับผมตะลุยด่านไปเรื่อยๆ นะครับใน <coughs> ทำมาแล้ว ก็จะมีในเรื่องของ skill กระโดดฟันปั๊บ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  สามารถคุยกับคนอื่นได้นะครับนี่มีสามารถมี นี่อะไร repair ซ่อมบิ ของ enchant ก็ได้นะครับแต่เรายังไม่มีของอะไรสักอย่าง นะครับเราไปหากันก่อนเลยนะครับนี่มี store ด้วยเก็บของได้ด้วย นะครับนี่คืออยู่ในเมืองเนาะ สาขายของได้ด้วยแต่ยังไม่มีอะไรสักอย่างมีแต่เลเวล <coughs> โอเคไปเลยกันเลย ชึบ นี่ คือจริงๆมันจะมีนี่ด้วยนะ อันนี้เป็น เสียตังค์ประมาณนี้ จริงๆมันจะมีอาชีพด้วยนะ นะครับผม ตอนแรกมันไม่ให้เลือกผมเลือก warrior มา Review game นะครับผมมาให้ดูกันก่อน นี่ มี เก็บ setting ก็มีแค่นี้ นะครับ ไปเล่น let's go ชึบชับชึบชับ นี่กดเข้าไปเลยครับผม normal แล้วกันอันนี้มันจะโหดเกินเหตุนะครับผม impossible เนี่ย เลือกแบบความยากได้ จัดไปพี่น้องอันนี้อะไร อ๋อเป็นดันดันดันดานไปนะครับผมอ๋อมันมี ขยายอาณาจักรด้วยนะ โอเคตามนี้เราอาณาจักรแรกก่อน มาครับ โอ้โห เปียงเปียงเปียงแบบปึ๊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 บ เฟิร์สโอ้แดงไง โอเกมแบบผิวไหว ผิวไหวทางสายน้ำ จริงๆก็ไม่ควรไปแลกนะครับผมไม่คุ้ม โอเค ชอบมันต้องแบบเดินฟันเดินแล้วหนีอ่ะ แต่ก็ไม่ได้ไงตัวเรา <laughs> นี่แหละวะ เก็บดิเพื่อน โอ้โห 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 โอ้โหไม่ใช่นี้ เปียงเปียงเปียงโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไงวะ มาเต้ นี่แรกนู่นเลยนี่เฮมนะครับได้ helmet มี item ยังใส่สิเพื่อน ใส่ยังไงอ๋อลากเข้าไปเลย มา ด้วยความแข็งแกร่งขึ้นมานิดหนึ่งครับผม โอ้โหลืมดู ป้าบป้าบป้าบ ลองดูด้วย โอ้ตายแล้ว เซิร์ฟใส่นั่งเลยนี่ยังไงยังไงยังไง ยังไง ฟันใหญ่เลย วัดดาบใหญ่เลยครับผม อะไรแล้วอะไรแล้ว โอเคเก็บของ เก็บของพร้อม ใส่ไหนได้มั่ง นี่คืออะไร Staff of Damage โล่ปะเนี่ย ไม่ใช่ว่ะ ไม่เป็นไรครับไปต่อ ไปกันต่อเนื่อง โอ้โหโดนพี่น้อง ชุบ แรกเลยดีกว่า ยังไงเราเฮ้ยอันนี้ต้องเป็นโล่แน่นอน มาแล้วครับเพิ่มความแข็งแกร่งครับทุกท่าน ชื่อ เฮ้ย เอาแขนก็ขาเว้ย เอาดี โอเค มาแล้ว เลือดเพิ่มด้วยนะครับผมเพิ่มตั้ง10เนี่ย มาทุกท่าน ดู เรียบร้อย เบอร์เซิร์กพร้อมปลาของ <laughs> อย่างกระเจียว เกมว่ะ ประตูมาก่อนโอ้โหตอนนี้เยอะ เฮ้ยโดน มาดีครับมาดีครับ ร้อยครับผม อย่างนี้ต้องเป็นธนูนะ ตัวนี้ดีกว่า มา ต่อเนื่อง นี่ มันก็จะต่อไปเรื่อยๆนะครับผม เราก็ไปที่เลเวล10โอ้โห ตัวเบลเริ่มเลย โอ้โหตายตายตาย เรียบร้อยครับสู้ไม่ได้ น่าจะต้องสู้ก่อนนะครับผม <laughs> สู้ที่เลเวล5ไปก่อน อะไรทำนองนี้ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ให้ดูคร่าวๆ ใครชอบแนวนี้ก็จัดมาเลย นะครับผมนี่มันก็มี เมือง แถวๆใกล้ๆเมืองเลยนะ ชุบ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  โอเคครับผมไปละฝากเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม